เป็นตะเพ็ดบ่บักพริก พริกผง รับเองได้บ่
พอแล้วละเอียด
ใช้พริกอีกเป็นหยัง พริกผงเพิ่มนะ
หืม พอแล้ว
กุ้งใส่ละบกอกใส่ เอาเศร้าบาทไปซื้อร้านน้ำน้ำบักก่อย เพราะว่า ถุงหนึงหั่นถุงหนึงเอาใส่ตัวมีน้ำถุงหนึงจะเฝ้าใส่น้ำเพราะว่าสิได้ใส่กุ้งไปอันนี้หากิน ใส่เบิดทั้งสามนี่บ่สิบ่สมโพดบ่
ส้มนะยายกินบ่ได้เด้
ใส่สองหน่วยนี่ละ
ตำบ่บัด
ตำตำ
อย่าฟ้าวปิ้งเด้อครก
อิ่มบ่ว่ากันอ่าหั่นนะ มันนำบ่ตาย
บ่ได้คน เอาละเอียดบ่
โอ้แม่นอันเนาะเออใส่เบิ่ง
อืม ตำมือเดียวบ่ถนัด
พอเนาะ
อืม
เป็นตาส้มแท้หึ สีหั้นนะ
เนื้อเป็นตาส้มนะ เอาใส่ข้าวคั่วนำบ่
ใส่แหละเนาะบ่ใส่มันบ่หอม
ข้าวคั่ว น้ำปลาร้า
เดี๋ยวน้องดู ใส่น้ำตวง กุ้งเดือด เจาะไอ้แจ๊ะ
น้ำต้มสุก
ต้นหอม ต้นหอมผักชี เนี่ยมันนัวเฮาบัดอยู่ไสซะ
ต้นหอมผักชีและผักชีใบเลื่อยค่ะ ผักแพรวได้ใส่บ่นี่
ใส่ สักครู่สักครู่ เก็บมาแต่สวนเฮาพู้นเด้องามเลย อ๋อ
ผักแพรวค่ะ
เกือบลืม
ปาดผงนัว
ว้าย
โอ้ยคือใส่หลายแท้
มักไผมักมันเด้อ ใช้น้อยแซ่บน้อยใช้หลายแซ่บหลาย
คือใส่หลาย เอามาติดตาม เอาดีๆเลย โหน้ำจกเลงอยู่เด้ ได้ที่ละ
พอละเอ้ย ชิมบัดเทื่อนี้
ช้อน
คุณแม่ คุณแม่ ตะกร้าเขียว โอ้ยมันคือสะอาดเลย
อย่าปากอย่า
ซิมน้ำบักกอกนะแม่
โอ้ยไม่สร้างว่า
เป็นได
พอดีแล้ว เป๊ะ
มันแซ่บน้ำแนวนัวนี่ล่ะบอกแล้วใส่หน่อยแซ่บน้อยใส่หลายมันก็แซ่บหลาย
ถ้วย เจ็ด
ตำกุ้งยั่วๆจ้า
ใส่จักถ้วย
เฮ็ดสองถ้วยนะ จั่งบ่ตีกัน เฮ็ดถ้วยเดียวมันสิตีกันเด้อเอ้ย
ห้ามแย่ง ห้ามแย่งเม็ดมะกรูดเอยมะกอกด้วย
โอ้ยมีสองหน่วยเนี่ยเสียวอมนอนบ่
ผ่านะ เนี่ยละแซ่บน้ำขวดโขก
กับข้าวอีสานเฮา